อ่ะ โอเค test test ไปครับผมมาเดี๋ยวดูวันนี้จะมารีวิวนะครับผมรถเกี่ยวรุ่นใหม่ ไม่ใหม่แล้ว แต่ก็ใหม่ เป็นตระกูล จี ซี นะครับผมนะ gc สามสองสอง นะครับผมนะแล้ว นี่นะครับผมมาดูรอบๆกันก่อนนะครับอันนี้อาจจะเป็นบ้านๆไปเลยนะผมขอรีวิวดิบๆแล้วกันนะ นะเปล่าไว้ก่อนเดี๋ยวเดินรอบๆก่อน นะครับ ประมาณนี้ครับ จี ซี นะ ช่วงล่างนะครับผมจะมาดู ความสวยสดของ จี ซี กันนะครับ นะทั้งสองคันเลยเอาคลิปรวมแล้วกันอันนี้เป็นคลิปรวมเลยกันสำหรับลูกค้าลำปางแล้วก็แม่ลูกค้าแม่ลูกค้าแม่ฮ่องสอนนะครับผมนะ ทาง จี ซี สวยๆนะครับผมสวยเลยสวยคลิปผมบอกเลย นะวันนี้ มาเสียงแหบๆนะครับผม คือจะบอกว่า จี ซี สองรุ่นเนี่ยเป็นคนละเป็นคนละซีรีส์กันนะครับ จี ซี เวอร์ชันทั่วไปจะเป็นแบบนั้นนะครับผมนะแล้วก็นี่เวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ดูเวอร์ชันนะ เวอร์ชันแรก จี ซี นะครับผมนะอันนี้กำลังแม่ กำลังทำความสะอาดอยู่นะครับขัดขัดสีชีวันอยู่ ตัวนี้เป็น จี ซี สองหนึ่งห้านะครับสามสูบดีเซลสิบห้าแรงม้านะครับดูที่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยจะเป็นแบบนี้นะครับผม พวงมาลัยจะไม่มี multifunction นะครับผมนะเป็นธรรมดา ตัวการโยกเกี่ยวก็จะเป็นแค่ เกียร์ช้านะครับเดินเดินช้าเดินเร็วนะครับแล้วก็ตัวเกี่ยวเข้าลมเข้าตาอ่าปรับเข้าลวงนะครับ ตัวขึ้นตัวนวดจะเป็นตัว Z นะครับผม เกี่ยวเข้าล้มเข้าตั้งนะครับตัวนี้เป็นเดินหน้าถอยหลังแล้วก็ตัวนี้ยกงานะครับผมนะ แล้วก็มีตัวสับฟางตัวนี้รุ่นรองกระสอบนะครับ รุ่นรองกระสอบสวยๆนะครับผมนะ ช่วงล่างเนียนๆกิ๊บๆนะครับผมนะ เครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวดูเครื่องยนต์ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์นะครับผมสามสูบดีเซลนะครับผมตัวนี้ เออสิบห้าแรงม้านะครับผมนะ สิบห้าแรงม้าดีเซลนะครับผม เป็นเครื่องดีเซลนะครับ อ่าใส่กระสอบได้สองกระสอบนะครับ แล้วก็ มีระบบสับฟางนะครับผมและก็ฟางยาวนะครับ นะและนี่คือตู้นวดนะครับ นี่คือตู้นวด ตู้นวดเราก็ สวยงามนะครับผมสายพานนะครับ นี่คือเปิดระบบสับฟางถ้าเกิดว่าปิดตัวนี้ลงเนี่ยเป็นระบบ ไม่สับฟางนะครับผมนะ โอเคมีปุ่มปุ่มฉุกเฉินตรงนี้นะครับ มาดูตรงนี้กันบ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูตัว จี ซี เวอร์ชันหนึ่งนะครับที่ผมจะอธิบายคือเป็นรุ่นท็อปขึ้นมาอีกหน่อยนะครับผมนะ ตัวนี้เป็นรุ่นอุ้มนะครับไม่เกินห้าร้อยโลนะครับ ขึ้นไปดูพร้อมๆกันกับผมนะฮะ สิ่งที่แตกต่างคือนะครับนี่ พวงมาลัยมี multifunction นะครับผมตัวนี้ มีปุ่มนี่ยกขึ้นยกลงมา มีแต่ให้นะครับผมแล้วก็ ขยับมานะครับผมทางซ้ายมือนะครับ ตัว control จะเปลี่ยนไปสังเกตไหมครับตัว control จะเปลี่ยนไปนะครับ control จะบ่งบอกถึงอะไรมาเปิดขึ้นมาปุ๊บนี่หน้าจอ เตอร์ตรงนี้นะครับเช็คงานเอาน้ำมันแบตเตอรี่นะครับผมนะเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าชั่วโมงนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับคอรวงนะครับ auto นะครับนี่ เอ๊ด้วยมือเปล่าแล้วก็นี่คือปิดเสียงนะครับ เกียร์จะมีสาม speed นะครับเปลี่ยนเป็นเดินช้า เกียร์เร็วกลางเร็วนะครับผมแล้วก็ตัว auto เดินหน้าถอยหลัง N นะครับ N คือว่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวยกใบตักนะครับตัวสีม่วงนะครับขึ้นตัวเกียร์จะเป็นแบบนี้นะครับผมนะ ตัวด้านหลังจะเป็นตัวส่งท่อนะครับผมแล้วก็มีตัวนี่ตัวปรับเบอร์ตะแกรงนะครับอันนี้ตัวสับฟางนะครับ แล้วก็หัวแดงคือจะเป็นตัวปล่อยข้าวออกนะครับ นะปล่อยข้าวออกนะครับตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้านะครับก็คือดีมากก็คือเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะครับมีมอเตอร์ไฟฟ้ายกขึ้นปุ๊บนี่ ไม่ต้องสตาร์ทเครื่องให้น้ำมันไฮดรอลิกปั่นนะครับเพราะว่าเป็นระบบ ไฮดรอลิกไฟฟ้านะครับ ยกขึ้นได้อย่างนี้แล้วก็หมุนยกได้เลยนะครับ หมายความว่าดับเครื่องก็สามารถโยกได้นะครับแค่เปิดไฟมีแบตเตอรี่แค่นั้นก็จบแล้ว นะครับผมก็จบง่ายๆนะครับก็ดีคือระบบนี้เป็นระบบไฟฟ้านะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์ก่อนเดี๋ยวก่อนสตาร์ท ไปดูเครื่องยนต์กันก่อนตัวนี้เป็นสเปคเท่าไหร่กันนะครับ อ่าเปิดใต้เบาะมานะครับผม เออ นะฮะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สามสูบเช่นเดียวกันนะครับเป็นสามสูบตั้งเช่นเดียวกันนะครับเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ ยี่สิบห้าแรงยี่สิบสองแรงม้านะครับผมนะ ถังน้ำมันจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับนี่คือถังน้ำมันนะครับผม เป็นยี่สิบห้าแรงม้านะครับผม นะโอเค ไปดูตัวตู้นวดกันครับก็เป็นระบบ S เอฟ ดี เอส นะครับผม Full Driving System นะครับผมคือเป็นระบบเลี้ยวแบบ Full นะครับก็คือระบบเต็ม เลี้ยวแบบบิดเลี้ยวนะครับผมนะก็คือและที่สำคัญคือช่วงล่างสูงนะครับดูนะ ช่วงล่างสูงโปร่งนะครับลุย ได้ดีนะครับผมลุยได้ดีแล้วก็ เอ่อเกี่ยวข้าวได้ค่อนข้างสูง ลุยน้ำลุยเลนได้ดีนะครับผมนะ ไปดูตู้นวดนะครับ ปึ๊บขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ตู้นวดมีความยาวนะครับผม นะ กี่เมตรวะเนี่ย แปดสิบเซนติเมตรนะครับผมนะ โซ่เราอัดน้ำมันให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเปิดฝามาดูนะครับผมข้างในคลิปมาก นี่ครับผม ตัวนี้ฝาสีดำมันจะมีคู่มือนะครับผมคู่มือสายพานอยู่นะครับผม นะให้เรียบร้อยนี่ตู้นวดก็เปิดสลักตรงนี้ออกมานะครับแล้วเปิดตัวนี้ออกไปนะครับแล้วก็เราก็ดึงออกมา เราสามารถถอดตะแกรงตู้นวดสีดำออกมาได้ นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองฟรีเครื่องให้ดูนะครับ ขึ้นตัวเกี่ยวตัวนวดให้ดูนะครับผมนะ ไปดูกันก่อน นะครับผม ไมค์ก็จะโชว์ประมาณนี้นะครับเราขึ้นตัวนวดตัวเกี่ยว นะครับผมแล้วเราก็ ดันสุดเลยนะครับเป็นตัว เอ็น นะครับผม นะฮะเสียงร้องที่อยู่ก็คือเสียงเร่งรอบไม่ได้รอบนะครับ นะเดี๋ยวเราจะทำผมจะการเร่งรอบให้ได้รอบนะครับผม อ่าเดี๋ยวพอนะครับเดี๋ยวดูตัว ผมรู้ว่าทุกคนจะคอยจะดูระบบการเลี้ยวมากกว่านะครับเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องนะครับแล้วก็ นะอย่างว่านะตอนนี้ ทุกคนทำงานกันหมดนะฮะ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องให้ดูนะครับแล้วก็ ดูกันนะครับว่าการทำงานของตัว ฝากฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิป รถเกี่ยวข้าวตระกูล จี ซี นะแล้วก็จะมีรถอีกเยอะเลยนะครับ แล้วพบกันที่ศูนย์ จี ซี ที่เราจะเข้าใหม่อีกประมาณ สามสามสิบนะตอนนี้น่าจะ มีประมาณสัก